มาลุ้นกันได้ปะ ย่างหาคู่เขาค่ะ มาเจอดอกนี้ โอ้ ยุงบินยงยงเลย โอ้ยคือสีเหลืองแล้ว เหลืองแล้วจริงๆด้วย อ้ายแต่ เหลืองตลอดเลยไม่ทันตลอดเลยเนี่ย นี่ค่ะสองดอก เฮ็ดจังได๋ใครจะเห็นอ่ะ สองดอก ค่ะอีกแล้วหนึ่งดอกจ้าอุ้ยดอกนี้เพิ่งคือแน่ เห็นดอกเดียวซะไหม ดอกที่สามของดอกเมื่อกี้นะคะ ดอกนี้งามค่ะ โอ้ยยุงก็ได้ สามดอกคู่กัน พออีกแล้วจ้าหนึ่งดอก โอ้ย ดำ ดำดีดี งามค่ะ งามค่ะ ปลาดำ ดำมาก